สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับผมก็จูพีนะครับสามารถปลุกพลังได้แล้วก็เลยรีบทำเลยครับเนื่องจากว่า sniper นะครับผมไม่ได้ทำมาพอดีนะครับก็เลยมีชิ้นส่วนมาเอาไว้จูพีนั่นเองครับแหมพอดีเลยนะครับโอเคนะครับก็ขอเริ่มจากการตีบอสไฮดราก่อนแล้วกันนะครับว่าจะเด็ดขนาดไหนแต่เมื่อกี้นะครับผมไปลองมาแล้วได้คะแนนถึงสี่ล้านแน่โอ้โหสี่ล้านเลยนะก็ถือว่าจังหวะดีมากๆเลยครับในคลิปนี้ก็ขอให้ถึงแล้วกันไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับผมโอเคซึ่งทีที่ผมใช้ครับตามนี้เลยครับจูพีนะครับผมจูพีราเชลลีจิ้งอสุราแล้วก็ซีครับส่วนทำไมต้องใช้ทีมนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายหลังจากการตีบอสเสร็จแล้วกันนะส่วน passive skill นะครับผมอ่ามาดูกัน passive skill ที่ผมตั้งครับหน้าแรกครับผมจะเลือกเวลสามสิบอันล่างนะครับผมหน้าสองครับห้าสิบกับเจ็ดสิบล่างเหมือนกันหน้าสุดท้ายตามนี้เลยนะครับ โอเค Leader Buff ครับเป็นเดโลเลเวลสี่สิบสี่ครับก็ถ้าเป็น Seven Knights เลเวลเกินสี่สิบเลือกไปเลยครับสายโจมตีนะครับเพราะว่าจูพีเนี่ยเป็นสายโจมตีกายภาพอยู่แล้วนะครับผมโอเคไปดูกันว่าจะถึงหรือเปล่าครับสี่ล้านนะครับ ก็ World Boss หลังปรับใหม่นะห้านาทีมันแปลงร่างเป็นร่างโหดเลยครับ เพราะฉะนั้นต้องรีบทำ damage ไปเยอะๆเลยนะครับต้องรีบเลยนะครับ เปิดด้วย Phoenix ของราเชลนะครับช่วยลดค่าความเสียหายของบอสลงแปดสิบแล้วก็ลดเกราะด้วยอีกแปดสิบนะครับดีมากๆ ล็อกเป้าโดยอาชูราครับ เมื่อ skill เดียวครับก็จะโดนเป้านี้นะครับผมเสมอ ต่อด้วยซีกแล้วกันนะครับมันจะทำให้บอสติด debuff นะครับผมโดน damage แรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับดีมากๆครับ โอเคใช้พร้อมหมดทุกอย่างนะ แล้วก็ skill จูพีครับนั่งเลยนะฮะอันนี้ผมแนะนำให้กด skill อัตโนมัติไว้นะครับผมเพราะว่าหลังจากที่มันนั่งเสร็จครับมันก็จะใช้ skill ยิงทันทีแบบนี้นะครับผมดูนะ เห็นไหมครับมันใช้ทันทีครับเพราะว่าเมื่อกี้บอสนะครับไฮดราเนี่ยมันไม่มี skill ใช้เลยครับเราก็เลยได้ใช้ต่อทันทีนั่นเองนะครับผม โอเคยิงให้พร้อมครับ ให้จูพียิงปกติไปให้หมดก่อนโอเค จากนั้นครับ skill จูพี Awake ใช้ไปเลยครับจะเพิ่มพลังโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ ครั้งนะครับผมรวมทั้งการโจมตีปกติด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องให้จูพีนะครับออก skill ให้ได้มากที่สุดในช่วงนี้นะครับผม ก็เลยเอาหลีจิ้งมาตอบโต้แทนเห็นไหมครับผมอ่ะ นี่ครับ skill พร้อมใช้ทันทีครั้งที่หนึ่ง สามแสนสี่เอ้ยสามหมื่นสี่นะครับใช่ไหม ใช่วะหรือผมเมาวะเนี่ยขอดูอีกทีแล้วกัน <laughs> โทษทีนะ ครั้งที่สองครับมันจะแรงกว่าปกติเห็นไหมครับผมแรงมาก ซีกติด cri ไหม โอ้แม่เจ้าไม่ติดครับน่าเสียดายครับ แหมถ้าติด cri จะแรงถึง แปดหมื่น กว่านะครับ จูพีครั้งที่สามครับเตรียม ก็คือมันจะนับทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการตีตี speed หรือตีตอบโต้ครับ ครั้งที่สามครับ ตูม สามแสนสี่ฮะ ครั้งที่สี่ยิงไปเมื่อกี้นะครับผมครั้งที่ห้าต่อเลย อือหือสะใจมากครับติดคริกับจุดอ่อนแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเอามาตีบอสหรือมังกรนะครับผม อย่างที่บอกว่า จูพีเนี่ยควรใส่ speed นะครับผม ครั้งที่ห้าใช่ป่ะหรือนับผิดวะอ้าวครั้งที่หกครับแหม่ยิงรัวเลยฮะครั้งที่เจ็ดครับ ครั้งที่แปดหรือว่าเก้าแล้วเนี่ยมันกระพริบแล้วอะสงสัยผมนับผิดนะครับขออภัยไม่เป็นไรนะก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับครั้งสุดท้ายครับ ปื๊บเรียบร้อยครับบัฟกระพริบหมดแล้วนะครับผมก็จะตีแรงเท่าเดิมแล้วครับ ก็คือในช่วงที่มัน awake นะครับผมก็จะตีแรงขึ้นนั่นเองนะฮะง่ายๆเลย แล้วก็มันจะต้านทาน damage กายภาพด้วยนะครับสี่ turn นะครับผม skill จูพีใช้แทบตลอดเวลาเห็นไหมครับผมเยี่ยมมากเพราะว่ามีหลีจิ้งคอยลด cooldown นะครับ ก็คือหลีจิ้งเนี่ยผมใส่ตอบโต้สูงมากครับ awake ไปสองชิ้นนะครับผมก็โชคดีที่ อ่าในช่วง season หอใต้ดินคราวที่แล้วนะครับผมได้ปั้นของหลีจิ้งไว้นะครับผมก็เลย เอามาลงแบบนี้ได้ครับสบายเลยครับผมไม่ต้องปั้นเพิ่มนั่นเองฮะ วายบอสแปลงร่างนะครับตัวดำเลยครับผมเอ้า น่าเสียดายที่ จุดอ่อนไม่แสดงผลครับถ้ามันแสดงผลก็จะโจมตีหัวกลางนะครับ เพราะว่าเลือดน้อยสุดเห็นไหม เยี่ยมมากครับขนาดไม่ได้นั่งครับยังติดคริติดจุดอ่อนครับสุดยอดมาก โอเค damage ผ่านไปแล้วสามล้านเก้านะครับผม จะถึงสี่ล้านหรือเปล่า โอ้โหท่าจะยากครับ อ่าท่านี้โดนแน่นอนครับแต่ว่าบอสมัน มี skill ตลอดครับหลังจากที่แปลงร่างครับดูนะ โอ้โหหกนาทีแล้วครับ เรียบร้อยครับผม โอ้โหดู damage มันสิแรงมาก อ่ะลาเชลร่างที่สองครับโดนบ่าหัวกลาง โอเคโดนครับผมเยี่ยม อ่ะยอมครับผม ไม่ถึงสี่ล้านครับน่าเสียดายครับขาดแค่ หกหมื่นเท่านั้นนะครับผมขาดแค่ หกหมื่น เท่านั้นนะครับก็จะถึงสี่ล้านนะครับผม ก็ถือว่าการปลุกพลังจูพีในครั้งนี้น่าจะเด็ดกว่าสนิปเปอร์นะครับน่าจะชัดเจนนะเพราะว่าสนิปเปอร์ได้ประมาณสามล้านไม่ถึงสามล้านห้าเลยมั้ง แจ่มเลยใช่ไหมล่ะสำหรับจูพี Awake ครับเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบว่าลังเลที่จะทำนะครับผมก็แนะนำให้ทำครับในช่วงนี้ครับไม่มีใครแซงนางได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเฟิงเยี่ยนหรือว่าจะเป็นเซอินหรือว่าจะเป็นสนิปเปอร์นะครับผมก็จูพีน่าจะเด็ดที่สุดในตอนนี้นั่นเองโอเคมาดูเหตุผลที่จัดทีมนี้กันในการล่าบอสไฮดรานะครับขอพูดถึงทีละตัวละกันราเชลนะครับผม skill Phoenix ของราเชลครับที่เด็ดมากครับลด defense กับลดค่าความเสียหายจากบอสลงครับให้ตีเราเบาลงมากครับอันนี้สำคัญมากไม่เอามาไม่ได้นะครับผมแล้วก็ skill แรกของราเชลติด crit ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับรุนแรงมากเลยทีเดียวครับผมก็แนะนำให้ใส่ crit damage ไปด้วยครับอันนี้เป็นห้าดาวก็มีผลอยู่นะ หลีจิ้งครับ เอามาเน้นตอบโต้โดยเฉพาะครับเพราะว่ามันจะลด cooldown ให้ทุกตัว skill ละสิบวินาทีครับมันทำให้จูพีเนี่ยออก skill ได้แทบจะไม่ขาดสายเลยเห็นไหมครับผมออกรัวๆมากครับเสื้อตอบโต้ตอบโต้ประดับก็ตอบโต้แล้วก็ gem ก็ตอบโต้เห็นไหมครับผมแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผมอ่ะ แล้วก็อาซูร่านะครับเอามากันอัมพาตโดยเฉพาะเพราะว่าบอสตัวนี้ครับมีอัมพาตด้วยนะครับผมกันถึงหก turn นะครับผมแล้วก็มี skill ล็อกเป้าที่ทำให้ใช้ skill เดี่ยวแล้วก็โจมตีอ่าเป้าที่ล็อกได้เสมอนั่นเองนะครับ ซีกนะครับผม ซีกเนี่ยเน้นท่านี้เลยนะครับต้องใช้ก่อนนะครับผมต้องใช้ก่อนที่จะใช้ skill damage นะครับเพราะว่าจะทำให้ได้รับความเสียหายแรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากเป้าหมายนั่นเองนะครับผมแล้วก็มี skill ที่รุนแรงจากท่านี้นะครับผม หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเห็นไหมครับผมตีติด crit ติดจุดอ่อน แปดหมื่นหกพัน เลยทีนะ เนี่ยใส่ speed กับจุดอ่อนแล้วก็ อ่าบวก crit ไปด้วยนะครับผมแล้วก็นี่ก็ crit เหมือนกันเห็นไหมครับผมถ้าติด crit เนี่ยคุ้มมาก ตัวสุดท้ายครับจูพีนะครับ จูพีนะครับก็แตกต่างจากร่างไม่ awake เยอะพอสมควรนะครับก็คือ skill ต่อเนื่องครับเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าไม่ awake มันจะไม่มีตรงนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นไอรีนก็เลยไม่จำเป็นนะครับผมไอรีนหรือไปเจียวนั่นเองครับมันจะทับกันนะซึ่งจูพีก็มากกว่าด้วยนะครับผมแล้วก็ skill นั่งครับจากสอง turn เพิ่มเป็นสาม turn นะครับผมแล้วก็ skill ทั้งสอง skill เนี่ยหลังจากที่เปลี่ยนเป็น skill โจมตีนะก็จะแรงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เลยนะครับผมแล้วก็ skill ปลุกพลังครับอันนี้สำคัญมากครับมันจะเพิ่มพลังโจมตีถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบ ครั้งนะครับอันนี้เป็นเหตุผลที่ผมใช้ลีจิ้งเอามาตอบโต้แทนก็คือเนี่ยเป็นเหตุผลที่ผมใส่เลือดด้วยนะครับผมหนึ่งชิ้นให้เปอร์เซ็นต์ตอบโต้มันน้อยกว่านะครับเพราะว่าถ้ามันตีปกติไปเนี่ยมันจะแรงแค่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็ถ้าใช้ skill นะครับมันจะแรงถึง สามแสนสี่หมื่น นะครับผมแตกต่างกันเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าออก skill ได้มากกว่าถึง หกเจ็ด ครั้งเนี่ยในสิบครั้งนะจะดีมากๆเลยครับ โอเคนะครับประมาณนี้เลยครับอธิบายไงดีก็ประมาณนั้นแหละนะ <laughs> แต่ว่าบางคนนะครับผมก็ไม่ใช้รีจินนะครับบางคนแบบว่าชอบ damage แรงๆมากๆครับก็ใส่เดนโหลดเข้าไปแทนนะครับเนี่ยใส่เดนโหลดเข้าไปแทนก็เพิ่มอ่าเสียหายเข้าไปอีกนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับผมก็จะแรงขึ้นอีกนะครับอันนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะครับผมก็ชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นไปนะครับโอเค ก็ประมาณนี้ครับผมไว้ผมจะไปตีมังกรแดงให้ดูต่อแล้วกันนะอันนี้ก็แค่บอสก่อนแล้วกันโอเคครับงั้นคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปผมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป Seven Knights ต่อไปนั่นเองคลิปหน้าเจอกันตีมังกรนะจ๊ะโอเคลาละครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกัน